สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะแป๋วก็มีผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งมาแนะนำนะคะสำหรับใครที่ชอบสปาหรือขัดผิวนั่นเองนะคะ ก็คือตัวนี้เลยเป็นเกลือสปาขัดผิวของ Derlise นั่นเองนะคะ เขามีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สิบสี่ สูตรนั่นเองนะคะ วันนี้แป๋วจะมาแนะนำเพียง สี่ สูตรที่ขายดีมากๆเลย บอกเลยว่าแต่ละสูตรของเขานะคือใช้ดีทุกสูตรเลย แต่จะแนะนำสูตรที่ขายดีมากๆเลยนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ของ Derlise ที่ถือได้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ขายดีที่สุดนะในแบรนด์ของเราเลยทีเดียวนั่นเอง และด้วยปริมาณที่เยอะมากๆเลยนะคะ ปริมาณทั้งหมด แปดร้อย กรัม บอกเลยว่าเกลือสปาของเรานะคะทำไมถึงขายดีก็เพราะว่าเม็ดเกลือสปาของเรานะคะ มีความละเอียดมากไม่บาดผิวนะคะ ทุกคนมีความละเอียดไม่บาดผิว เดี๋ยวจะให้ดูเนื้อเม็ดเกลือสปาของเขานะคะ คือ อบอกเลยว่า เป็นเกลือสปาแบบน้ำแบบนี้เลยนะคะ เม็ดเกลือละเอียดทีเดียวนะคะ ประกอบไปด้วยน้ำแร่นะตัวนี้นะคะ ผสมไปด้วยน้ำแร่ และส่วนผสมอื่นๆอีกมากมายที่อุดมไปด้วยคุณค่า และวิตามินที่ช่วยในการบำรุงผิวของเราให้มีความเนียนนุ่มชุ่มชื้นอีกด้วยนั่นเองนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าเกลือตัวนี้นะคะ เป็นเกลือที่ ขัดแล้วทำให้ผิวของเราเนียนนุ่มเช่นเดียวกันนะคะ และที่สำคัญนะ คือเขายังช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือดของเราให้ เลือดลมของเรานะคะ ไหลเวียนดีอีกด้วยนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูแต่ละ ตัวนะคะ แต่ละสูตรที่เราจะแนะนำในวันนี้นะคะ สูตรนี้เป็นสูตรมะขามนะคะ หรือเรียกว่า Tamarind and Honey นั่นเองเขาผสมไปด้วยน้ำผึ้งนะคะ มีส่วนประกอบมะขามกับน้ำผึ้งแล้วก็มีตัวเกลือประกอบไปด้วยน้ำแร่นั่นเองนะคะ เป็นเกลือแบบน้ำนะคะ เป็นเกลือสปาแบบน้ำนั่นเอง ตัวนี้จะช่วย ให้ผิวของเรามีความเนียนนุ่มนะคะ และยังช่วยทำความสะอาดผิวของเราได้อย่างอ่อนโยนลดผิวหยาบกร้านนะคะ ตัวนี้เลยนะมะขามนั่นเอง สูตรต่อมาก็จะเป็นสูตร อ่าสูตรมะเขือเทศ and honey นั่นเองนะคะ บอกเลยว่าสูตรนี้ให้ความสดชื่นมากนะคะสำหรับสำหรับใครที่แบบต้องการขัดแล้วแบบได้อารมณ์แบบสดชื่นสดชื่นนะก็แนะนำเป็นสูตรมะเขือเทศตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าให้ผิวของเราแบบมีความกระจ่างใสลดผิวหยาบกร้านนะคะ และให้ผิวของเราเนียนด้วยนะคะ ตัวนี้เลยนะ และอีกสูตรหนึ่งที่จะแนะนำก็เป็นสูตรกาแฟนั่นเองนะคะ ตัวนี้จะช่วยดีท็อกผิวนะคะ ให้ผิวของเรามีความนุ่มชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ ให้ลดผิวหยาบกร้านอีกด้วย แล้วก็ช่วยทำความสะอาดผิวได้อย่างอ่อนโยนนะคะ ตัวนี้เลย และตัวต่อมานะคะสำหรับใครต้องการผิวเนียนละมุนนะคะ ผิวเนียนผิวนุ่มละมุนก็แนะนำเป็นตัวนี้เลยนะคะ เป็น Turmeric and Honey Turmeric ก็คือ ขมิ้นนะคะผสมกับน้ำผึ้งนั่นเองนะคะ ตัวนี้จะช่วยให้ผิวของเราแบบทั้งเนียนทั้งนุ่มไปในตัวและกลิ่นหอมสัมผัสสดชื่นมากเลยทีเดียวนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าเกลือของเขาใช้ดีมาก แนะนำนะให้ใช้ขัดนะคะ สัปดาห์ละสามครั้งนั่นเองนะคะ เวลาขัดก็ง่ายมาก เพียงเราเอาเกลือสปานะคะชโลมลงผิวที่ชุ่มนะคะ แล้วก็ขัดวนไปอย่างเงี้ยค่ะ ขัดขัดไปนะคะ สักพักหนึ่งแล้วเราค่อยล้างออกนะคะ เราก็จะสัมผัสได้ถึงผิวที่เนียนนุ่มขึ้นมาทันทีนั่นเองนะคะสำหรับใครที่ต้องการหรือกำลังตามหาอยู่นะ แป๋วขอแนะนำเป็นเกลือสปาของ Derlise ตัวนี้เลยนั่นเองนะคะ บอกเลยว่ากระปุกใหญ่คุ้มค่ามากแน่นอนนั่นเองค่ะ